สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ณที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ หลานเซียนโหยกลับมาที่หอพักและพบกับนาน่า นาน่ารอเขาอยู่ในห้อง หลังจากเรียนตีเหล็กแล้ว เขาและนาน่ากำลังจะได้เรียนรู้การควบคุมธาตุโดยเฉพาะการควบคุมธาตุแสงที่ได้มาใหม่ และเวลาเพียงสองวันก่อนที่การสอบปลายภาคจะมาถึงมากกว่าหนึ่งเดือน เป็นเวลาที่จะพัฒนาการฝึกฝนของตนเองและการควบคุม และการใช้ชุดเกราะต่อสู้ก็มีความสำคัญสูงสุดเช่นกัน อาจารย์นาน่า ข้าไปส่งลุงเล่อมาแล้ว หลานเซียนอยู่พูดด้วยรอยยิ้ม ดีแล้ว นาน่าพยักหน้า อาจารย์นาน่า ท่านคิดอย่างไรกับลุงเล่อ ข้าคิดว่าเมื่อพวกท่านอยู่ด้วยกัน มันง่ายที่จะจุดประกาย หลานเซียนอยู่พูดอย่างไร้เดียงสา นาน่าเหลือบมองเขาและไม่พูดอะไร หลานเซียนอยู่พูดอีกครั้งว่า เมื่อลุงเล่อจากไป เขาขอหมายเลขติดต่อของท่านจากข้าโดยเฉพาะ เขายังขอให้ข้าให้หมายเลขโทรศัพท์ของเขาด้วย ข้าจะให้หมายเลขสื่อสารของเขา หมายเลขสื่อสารของเขาคือ เก้าสามเจ็ดห้าสอง ก่อนที่หลานเซียนหยูจะพูดจบ นาน่าก็พูดขึ้นว่า การต่อสู้จริงเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการทดสอบความแข็งแกร่ง และกระตุ้นศักยภาพของเจ้าวันนี้ เจ้าจะต้องต่อสู้ในการต่อสู้จริง อะไรนะ การต่อสู้จริงงั้นเหรอ ข้าจะสู้กับใคร หลานเซียนโหยตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงนี้ และไม่สนใจที่จะสร้างความสัมพันธ์อีกต่อไป นาน่ามองเขาด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มนี้ทำให้หลานเซียนโหยรู้สึกหนาวในใจ เจ้าทำทุกอย่างเพื่อลุงเล่อไม่ใช่เหรอ อย่าทำให้เขาผิดหวัง อาจารย์นาน่า ข้าคิดผิดไปแล้ว ไปกันเถอะ เวทีการต่อสู้ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ มีสถานที่พิเศษให้เช่ามากมาย เราสามารถใช้เหรียญตาเพื่อจ้างอาจารย์มาเป็นผู้ตัดสิน และป้องกันตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายระหว่างการแข่งขัน แม้ว่าการต่อสู้จริงในห้องโดยสารจำลองก็ยังสามารถทำได้ มันตอบสนองวัตถุประสงค์ของการต่อสู้จริง และแม้แต่อัตราส่วนความเจ็บปวดก็สามารถปรับได้ แต่ความสามารถก็ยังไม่ดีเท่ากับการต่อสู้จริง เพราะในห้องโดยสารจำลองจะมีความคิดว่าไม่สำคัญและไม่กลัวตาย นี่มันเป็นโลกจำลองอยู่แล้ว หลานเซียนโหยมีสีหน้าขมขื่น เขาเช่าสถานที่ให้ และนาน่าก็ฝึกฝนการต่อสู้จริง แน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการการคุ้มครองจากกรรมการ เวทีการแข่งขันมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เมตร และมีฝาครอบป้องกัน พื้นปูด้วยโลหะพิเศษมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเอง สามารถกันเสียงและแสงได้ และมีความเป็นส่วนตัวมาก ค่าใช้จ่ายในการใช้งานก็สูงมากเช่นกัน ชั่วโมงละ สองเหรียญตาสีเหลือง นักเรียนธรรมดาธรรมดาไม่สามารถเช่าพื้นที่นี้ได้ นาน่ามองไปที่หลานเซียนหยูซึ่งอยู่ไม่ไกลนักและพูดว่า ข้าใช้ความสามารถในการควบคุมธาตุของห้าวงแหวนเท่านั้น เช่นเดียวกับเจ้า เจ้าสามารถใช้ความสามารถอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ มาเลย จู่ๆหลานเซียนหยูก็รู้สึกสับสนนิดหน่อย เขาไม่เคยต่อสู้จริงกับนาน่าเลย เพราะช่องว่างระหว่างคนทั้งสองมันใหญ่เกินไปจริงๆ หลานเซียนหยู รู้ดีว่าอาจารย์นาน่าสามารถควบคุมธาตุได้ระดับใด นั่นไม่ใช่ระดับที่คนธรรมดาจะเข้าถึงได้อย่างแน่นอน หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆ ทำจิตใจให้สงบแล้วพูดว่าอาจารย์นาน่า ท่านต้องมีความเมตตา ข้ากลัวความเจ็บปวดมาก นาน่ายกมือขึ้น และใบพัดลมสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ควบแน่นรอบตัวเธอ เธอพูดด้วยความโกรธว่า เมื่อเจ้าจับคู่ให้กับเรา เจ้าไม่รู้สึกถึงความกลัวและความเจ็บปวดเลยงั้นเหรอ ก่อนที่หลานเซียนหยูจะอธิบาย ใบมีดลมสีฟ้าก็พัดไปทางหลานเซียนหยูอย่างท่วมท้น หลานเซียนหยูหลีตาลงเล็กน้อย และมือซ้ายของเขาก็ถูกเกล็ดสีน้ำเงินปกคลุมทันที ร่างกายของเขาไม่ขยับ แสงสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวและสีเหลือง ทั้งสี่สีส่องสว่างบนฝ่ามือซ้ายของเขาทันที และแสงทั้งสี่สีก็เบ่งบานทันที แสงกลายเป็นกระแสวังวนสีสีจากนั้น เขาก็กดลงด้วยมือซ้ายและรัศมีสีสีก็แผ่ออกไป ครอบคลุมทั่วทั้งสนามทันที ช่วงเวลาต่อมาใบมีดลมสีฟ้าในอากาศก็หายไปทันที มันเป็นการแยกธาตุ เมื่อนาน่าเสนอการต่อสู้กับเขา เขาก็คิดหามาตรการรับมืออยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการแยกธาตุเป็นทางเลือกที่ดีมาก อาจารย์นาน่าเก่งที่สุดในการควบคุมธาตุต่างๆ หากเขาแยกธาตุทั้งหมดในเวทีการต่อสู้นี้ออกไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะเป็นข้อจำกัดที่สุดสำหรับเธอและเขา ยังคงมีทักษะด้านพลังและจิตวิญญาณของย่างเงินครามลวดลายสีทองที่จะใช้ดังนั้น แม้ว่าหลานเซียนหยูจะมีหน้าตาบูดบึ้งอยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่สามารถแสดงความเมตตาใดๆทันทีที่เขาลงมือทำ การแยกธาตุของเขาเป็นการผสมผสานระหว่างทักษะวิญญาณวงแหวนแสนปีสี่วงและความครอบคลุมของมันนั้นเกินกว่าพื้นที่ของเวทีการต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขามาก หลังจากใช้การแยกธาตุแล้วหลานเซียนหยูก็แตะนิ้วเท้าของเขาและพุ่งตรงเข้าไปหานาน่าราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ทักษะวิญญาณของเขาที่ได้รับการพัฒนาเป็นระดับหนึ่งแสนปีไม่เพียงแต่ควบคุมธาตุทั้งห้าเท่านั้น แต่ยังพัฒนาความสามารถของย่าเงินครามที่มีลวดลายสีเงิน และย่าเงินครามที่มีลวดลายสีทองด้วย เกล็ดเงินเปลี่ยนเป็นเกล็ดสีทองทันที เมื่อมองดูทันใด เกล็ดสีทองที่บางและใสราวกับคริสตัล ก็ค่อนข้างคล้ายกับเกราะต่อสู้ ทันใดนั้นหลานเซียนโหยก็อยู่ตรงหน้านาน่า นาน่ายิ้มเล็กน้อยแล้วหายไปในแสงกระพริบ การโจมตีของหลานเซียนโหยตกลงไปในอากาศและเขาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนว่าอาจารย์นาน่า ท่านโกหก ท่านตกลงที่จะใช้เพียงห้าธาตุเพื่อควบคุมความสามารถของท่าน และท่านไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณของอวกาศได้ดูให้ดีๆทักษะวิญญาณที่ข้าใช้เป็นธาตุอวกาศหรือไม่นาน่าพูดอย่างใจเย็น หลานเซียนโหยตกตะลึงราวกับว่าไม่มีความผันผวนของธาตุอวกาศในอากาศ นี่คืออะไร ชั่วครู่ต่อมานาน่าก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาได้อธิบายว่าการแยกธาตุสิ่งที่เจ้าทำคือการกระจายธาตุออกไปแต่ธาตุที่กระจัดกระจายเหล่านี้ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของข้าพูดง่ายๆก็คือเจ้าไม่สามารถปัดเป่าธาตุที่อยู่ในการควบคุมของข้าได้การแยกธาตุจริงๆจะต้องใช้ความสามารถในการควบคุมธาตุอย่างน้อยเจ็ดธาตุเช่นนี้ ขณะที่เธอพูดไฟสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวก็สว่างขึ้นรอบๆตัวของนาน่า แสงทั้งเจ็ดสีสีเหลืองสีขาวสีดำสีน้ำเงิน ในทันทีร่างกายของเธอเหมือนกับหลุมดำที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้น ก่อให้เกิดพลังการกลืนกินที่ทรงพลังอย่างยิ่ง หลานเซียนหยูรู้สึกเพียงว่าบริเวณโดยรอบว่างเปล่าราวกับว่าทางร่างกายของเขาติดอยู่ในหลุมดำ และเขารู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง และทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวเขาถูกหลุมดำดูดกลืนกินเข้าไป หากเขาไม่ใช้พลังแห่งสายเลือดเพื่อผนึกพลังงานและสายเลือดของตัวเองไว้ทันเวลา เขาอาจจะถูกหลุมดำดูดกลืนเข้าไป ธาตุทั้งเจ็ดหลุดเข้าไปเพียงคู่หนึ่งเท่านั้น เสียงของนาน่าก็ดังขึ้นอีกครั้งว่า นี่เรียกว่าการกลืนกินธาตุเพียงเพื่อจะกระจายธาตุออกไป ผู้อื่นก็ยังอาจใช้ธาตุนั้นได้ แต่ถ้าธาตุนั้นถูกกลืนกินแล้ว ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้มันได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันธาตุที่ถูกกลืนกินมีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ ดังนั้น เมื่อเจ้าทะลุไปถึงวงแหวนที่เจ็ดในอนาคต กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้จะมีธาตุนี้เพื่อกลืนกินทักษะทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็ตระหนักได้ว่า ข้าเข้าใจแล้ว นาน่าพูดอย่างใจเย็นว่า มาสู้กันต่อ ดวงตาของหลานเซียนหยูควบแน่นและวงแหวนวิญญาณทั้งห้าก็ปรากฏขึ้น เนื่องจากการแยกธาตุใช้ไม่ได้กับอาจารย์นาน่าดังนั้นมันจะดีกว่า ถ้าใช้ในการควบคุมเขาประสานมือและยิงลูกศรแสงสีแดงสีน้ำเงินออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นส่วนประกอบและส่วนผสมของสองธาตุของน้ำและไฟ เมื่อเทียบกับลูกบอลแสงก่อนหน้านี้ ลูกศรแสงนี้มีพลังมากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย ธาตุไฟและธาตุน้ำที่ถูกบีบอัดอย่างมาก ไม่จำเป็นต้องถูกธาตุอื่นปิดกั้นด้วยซ้ำ พลังงานของพวกมันถูกควบคุมโดยหลานเซียนอยู่อย่างสมบูรณ์ เขาเพียงต้องขยับจิตใจเพื่อระเบิด หลังจากประสบการณ์ในการพัฒนามาด้วยดวงตาน้ำแข็งและไฟ ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับธาตุทั้งสองของน้ำและไฟก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นาน่ายังคงยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับ มองดูลูกศรแสงสีคู่หนึ่งมาถึงตรงหน้าเธอช่วงเวลาต่อมา หลานเซียนอยู่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และรีบจุดชนวนลูกศรแสงด้วยใจของเขา แสงบนลูกศรแสงเริ่มรุนแรงขึ้นในทันที และลูกศรแสงกำลังจะระเบิดในอีกสักครู่ แต่ในขณะนี้มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น และชั้นของแสงสีเหลืองจางๆ ก็เข้าสู่ลูกศรแสงอย่างเงียบๆ มีเสียงระเบิดดังขึ้น เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง และส่วนสีแดงและสีน้ำเงินก็ระเบิดตามลำดับ โดยมีชั้นแสงสีเหลืองอยู่ระหว่างนั้น เป็นชั้นแสงสีเหลืองที่ขัดขวางการชนกัน ระหว่างธาตุน้ำและไฟทั้งสอง ซึ่งขัดขวางกระบวนการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ หลานเซียนหยูตกใจมากแน่นอนเขารู้ว่า อาจารย์นาน่าทำอะไร ทันทีที่ลูกศรแสงระเบิด เธอใช้ธาตุดิน เพื่อแยกลำแสงทั้งสองของลูกศรแสงออกจากกัน ลูกศรแสงระเบิด แต่พลังที่แท้จริงของมันไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเลย เพราะมันล้มเหลวในการเจาะทะลุการป้องกันของธาตุดินของอาจารย์นาน่า เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะหมุนธาตุและใช้พลังของเกลียวเพื่อทำให้ธาตุทั้งสองคือน้ำและไฟแยกจากกันไม่ได้เพื่อไม่ให้แยกออกจากกันได้ง่ายก่อนจะระเบิด สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการรวมธาตุคือการบูรณาการองค์ประกอบต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวและปล่อยให้องค์ประกอบที่รวมกัน ก่อตัวเป็นองค์รวมที่สมบูรณ์ เพื่อว่าพลังจะขยายได้สูงสุดและจะไม่ถูกทำให้เป็นกลางง่ายๆ นาน่าอธิบายหลังจากทำให้การโจมตีของหลานเซียนโหยเป็นกลางแล้ว หลานเซียนโหยพยักหน้าและกดมือซ้ายต่อหน้าเขาชั่วครู่หนึ่ง ธาตุทั้งสี่ก็กลับมารุนแรงอีกครั้ง ขณะที่เขาค่อยๆดันฝ่ามือออกเสียงคำรามของมังกรต่ำก็ดังก้องไปทั่ว เวทีการต่อสู้ หลานเซียนโหยค่อยๆผลักมือขวาของเขาออกและพลังสายเลือดสีทองก็พุ่งออกมาทันทีกลายเป็นหัวมังกรสีทองและเจาะออกไปด้านนอกและธาตุทั้งสีนั้นล้อมรอบมังกรทองราวกับว่ามันสวมชุดเกราะ ทั้งสองเสริมซึ่งกันและกันและรัศมีก็ดีขึ้นมาทันที นี่คือรูปแบบพัฒนาของมังกรทองกระแทกสวรรค์มังกรหลงหยวนกระแทกสวรรค์หลานเซียนโหยใช้พายุธาตุที่ประกอบด้วยสีธาตุและพลังอันทรงพลังของมังกรทองเพื่อขึ้นไปบนท้องฟ้าและสร้างทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้ แม้ว่าจะไม่ใช่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้แต่การรวมกันของพายุสีธาตุและมังกรทองกระแทกสวรรค์ มันจะช่วยเพิ่มพลังของการเคลื่อนไหวนี้อย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเห็นสิ่งนี้นาน่าพยักหน้าเห็นด้วยและพูดว่าดีมากเจ้ามีความคิดใหม่ๆอยู่เสมอนี่คือข้อได้เปรียบของเจ้า ในขณะนี้มังกรทองที่ควบคุมโดยหลานเซียนโหยเห็นได้ชัดว่าไม่เสถียรเล็กน้อยแล้วรัศมีที่เปล่งออกมาโดยมังกรทองก็เริ่มที่จะส่งผล ต่อพายุธาตุที่อยู่รอบๆมังกรหลงหยวนกระแทกสวรรค์นี่เป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาทันทีและใช้มันโดยไม่รู้ตัว หลังจากใช้แล้วเขาค้นพบว่ามันยากมากที่จะควบคุมความสามารถที่แตกต่างกันทั้งสองนี้ในเวลาเดียวกันหลานเซียนโหยไม่ได้ตื่นตระหนกเขาเห็นแสงหลากสีส่องบนหน้าอกของเขาทันใดนั้น เกล็ดบนร่างกายของเขาก็กลายเป็นสีสันสดใส ภายใต้แสงที่ส่องแสงหลากสีสัน มังกรทองและพายุธาตุก็ทรงตัวในทันทีสิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือพายุธาตุสีสีดึงเข้ามาโดยอัตโนมัติและรวมเข้ากับมังกรทองอย่างแท้จริง ทำให้มันกลายเป็นมังกรทองสีสีและบินไปหานาน่า นี่คือการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร ในสถานะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร สายเลือดหลักสองสายของหลานเซียนโหยถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวซึ่งยกระดับการควบคุมธาตุและพลังสายเลือดของเขาไปสู่ระดับใหม่ มือของนาน่าเริ่มเต้นต่อหน้าเธอ มังกรหลงหยวนกำลังจะไปถึงเธอแต่กลับหยุดอยู่ตรงหน้าเธอไม่ว่าหลานเซียนโหยจะควบคุมมันอย่างไรมังกรหลงหยวนก็ไม่ได้ระเบิดพลังออกมา ระหว่างนิ้วทั้งสิบของนาน่าเส้นแสงสีต่างๆหลุดออกมา เมื่อเธออ้าปากและเป่า หัวมังกรทองที่เหลือก็กลายเป็นจุดแสงสีทองและหายไป เกิดอะไรขึ้น หลานเซียนอยู่อ้าปากค้างจ้องมองฉากนี้เดิมทีตอนนี้ เขามั่นใจมากเกี่ยวกับการโจมตีนี้ ไม่ต้องพูดถึงการเอาชนะอาจารย์นาน่า อย่างน้อยเขาก็สามารถระงับอาจารย์นาน่าได้ในระดับหนึ่ง แต่ทว่าอาจารย์นาน่าสามารถต่อต้านการโจมตีของเขาได้ ด้วยการฝึกฝนวงแหวนที่ห้าของเธอ นี่เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่อหลานเซียนโหย เมื่อเทียบกับการควบคุมของอาจารย์นาน่าแล้ว เขายังตามหลังอยู่มาก แม้ว่าข้าจะระงับการฝึกฝนของข้า แต่ธาตุต่างๆก็จำข้าได้มากกว่าที่พวกเขารู้จักเจ้า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับธาตุที่จะปล่อยออกมาที่จะทำร้ายข้า เมื่อข้าแยกธาตุเหล่านี้ออกไป ข้าก็ทำลายพลังของสายเลือดสีทองของเจ้าด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเป็นเช่นนี้ แต่ทว่าการโจมตีของเจ้าดีจริงๆ ที่ทำให้ข้าใช้วิธีที่ซับซ้อนเพื่อแก้ไขได้ เจ้าเริ่มหาทางของตัวเองแล้ว สิ่งที่เจ้าขาดคือการควบคุมที่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นาน่าพูดด้วยรอยยิ้ม เธอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นหลานเซียนโหยใช้มังกรทองหลงหยวนกระแทกสวรรค์ เพราะนี่อยู่นอกเหนือวิจารณญาณของเธอต่อหลานเซียนโหย เธอสอนหลานเซียนโหยและไม่มีใครคุ้นเคยกับความสามารถของเขามากไปกว่าเธอ เธอรู้สึกอย่างคลุมเครือว่าการโจมตีเมื่อกี้นี้เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนของหลานเซียนโหยที่บูรณาการธาตุต่างๆเข้ากับโลหะในระหว่างกระบวนการตีขึ้นรูปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลานเซียนโหยถือว่ามังกรทองเป็นโลหะหลอม จากนั้นจึงหลอมรวมพลังของธาตุเหล่านี้ เขาประสบความสำเร็จในการพยายามเพียงครั้งเดียว และความสามารถก็ดีมาก แต่มันไม่ระเบิดต่อหน้าเธอ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นคู่ต่อสู้คนอื่น ความสามารถจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หลานเซียนโหยไม่ได้โจมตีต่อ แต่เขาขมวดคิ้วและพูดว่า แม้ว่าข้าจะเพิ่งเสร็จสิ้นการหลอมรวมครั้งสุดท้าย กับการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร แต่หลังจากการหลอมรวม พลังจิตของข้าก็หมดลงและข้าไม่สามารถควบคุมมันได้ต่อไป พลังจิตระดับเทพของท่านทรงพลังเกินไปจนไม่อาจเทียบได้กับพลังจิตของข้าสุดท้าย ข้ารู้สึกว่ามันหลุดพ้นจากการควบคุมของข้า และก็ถูกท่านควบคุม นาน่าส่ายหัวและพูดว่า ข้าเป็นเพียงทาส ข้าก็สามารถควบคุมได้ แต่ข้าไม่สามารถควบคุมพลังของเจ้าได้ หลังจากรวมเข้ากับมังกรทองแล้ว มันมาจากสายเลือดของเจ้า แต่เจ้าพูดถูกที่ว่าพลังจิตของเจ้ายังอ่อนแอเกินไปเล็กน้อย กระบวนการนี้กระบวนการหลอมรวม ใช้พลังทางจิตวิญญาณมาก แม้ว่าเจ้าจะไม่รู้สึกถึงการใช้พลังงานใดๆจริงๆ เจ้าก็ยังใช้มันอยู่ แต่ถ้าบูรณาการได้สำเร็จ เจ้าก็ก้าวหน้าไปมาก การฝึกแบบนี้ก็ช่วยพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งได้มากเช่นกัน ลองทำให้บ่อยขึ้น แต่ต้องทำในสถานที่ที่ทนความแข็งแกร่งได้ อาจจะลองฝึกในห้องโดยสารจำลองไม่เช่นนั้น มันจะทำลายล้างมากเกินไป ตกลง ข้าจะลองอีกครั้ง หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆก้าวไปข้างหน้า กระทืบเท้าขวาของเขาและใช้รูปแบบการพัฒนาของมังกรทองกระแทกสวรรค์ หลงหยวนกระแทกสวรรค์ แต่ครั้งนี้เขาไม่ประสบความสำเร็จจากมังกรทองทั้งแปดตัวที่โผล่ออกมาจากพื้นดิน มีเพียงสองตัวเท่านั้นที่กลายเป็นมังกรหลงหยวน หลานเซียนหยูสับสนเล็กน้อย มีความคิดเกิดขึ้น แต่ธาตุประกอบต่างๆ ไม่สามารถเข้าถึงได้ มังกรทั้งแปดตัวก็สูญเสียการควบคุมทันที โชคดีที่นาน่าดำเนินการได้ทันเวลาและช่วยเขาแก้ไขพลังที่ปล่อยออกมาดังนั้น จึงไม่มีผลกระทบร้ายแรง การควบคุมต้องมีการฝึกฝน และการฝึกฝนคือการพัฒนาพลังจิตของเจ้า แม้จะอยู่ในสถานการณ์แปลงร่างเทพเจ้ามังกร เจ้าก็ยังห่างไกลจากความสามารถในการควบคุมพลังของธาตุและสายเลือดได้อย่างอิสระ แต่นี่มันเป็นวิธีที่ดีที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอนาคตของเจ้าด้วย ในกระบวนการพัฒนาของเจ้า ความยากลำบากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น เกิดจากความขัดแย้งระหว่างสองสายเลือด เจ้าควรจะค้นพบมันด้วยตัวเอง หลังจากการก้าวหน้าแต่ละครั้ง สายเลือดทั้งสองของเจ้าจะใกล้ชิดกันมากขึ้นดังนั้น การปฏิบัติเช่นนี้ ความสามารถนั้นเทียบเท่ากับการส่งเสริมการหลอมรวมของสองสายเลือด ด้วยการควบคุมที่มากขึ้นเช่นนี้ เจ้าจะสามารถใช้มันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเจ้าสร้างความก้าวหน้าในอนาคต
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ